นะ ครูบา ได้มาเจอ ครูบาแล้วนะ ก็วันนี้มากัน พร้อมหน้าพร้อมตากันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 คนนะ11 คนนะ11นี่ไม่ใช่เลขหวยนะ ไม่ใช่หวยนะ
จบแล้วใช่ไหมหนึ่งหนึ่งแล้ว
ก็อยู่ไม่ไกลนะ ก็มาได้ตอนนี้ อาตมา ครูบาก็อยู่ที่นี่นะอยู่ประจำเนี่ยนะ ที่นี่ก็ถือว่า เป็นสวรรค์นะ ที่นี่ชื่ออะไรรู้ไหม สวนอะไร
ตะวัน
สวนแก่นตะวันนะสวนแก่นตะวัน นะ ยังไม่เคยมาเลยเหรอ
ไม่เคย
แล้วทำไมมาถูก ฮะ ทำไมมาถูกอ่ะ
ติดตามว่า
แล้วทำไมรู้ว่าครูบาอยู่ที่นี่
มันมีแปะ แก่นตะวัน
อ๋อที่ดู ในอะไร อ๋อดูใน TikTok ใช่ไหม มันมีลิงก์นะ มีลิงก์อาตมาก็นะ บอกพิกัดด้วย นะว่าอยู่ที่สวนแก่นตะวัน แต่ไม่แน่ใจว่าสวนแก่นตะวันเนี่ย มันมีที่อื่นไหม มันอาจจะมีหลายที่ก็ได้นะ ที่จังหวัดตากใช่ไหมที่นี่ก็มี
จังหวัดตากมีที่เดียว
แต่จังหวัดตากก็มีที่เดียว แต่จังหวัดอื่นจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะ สวนแก่นตะวันนะสวนแก่นตะวัน
ปากกา
เขาจะถ่ายรูปเหรอได้ วันนี้ก็เป็น นิมิตหมายนะ เป็นโอกาสดี นะมากัน ตั้ง11 คน นะถือว่ามา ส่งท้ายปีเก่าเอ้ยนี่ก็ปีใหม่ละนะปีใหม่ละ มาต้อนรับปีใหม่ละนะต้อนรับปีใหม่ทุกๆคนเลยนะ เนี่ย เป็น ถือว่าเป็น ญาติกันเป็นญาติ ครูบานะเนี่ยครูบาก็ตามหาญาติเนี่ยนะ เนี่ยพวกเราเป็น นะเรียกว่า ญาติทางจิตนะมิตรทางธรรมเป็นญาติธรรม เป็นญาติสายบุญเป็นพี่น้องกันนะ เป็นพี่น้องทางธรรมนะ เพราะมีบุญนี่นะ มีบุญ มีบารมี มีธรรมะก็เลยได้มาเนี่ย มา11 คนนะ บางคนก็ ยังไม่ได้มานะ นี่เราก็มาก่อนละ เนี่ยมา11คนใครมาได้ก็มานะ มา เนี่ยถือว่าพวกเรานี่ โชคดีละ เนี่ยโชคดีต้อนรับ ปีใหม่แล้วนะ ปีใหม่ก็เริ่มต้น นะปีใหม่ชีวิตใหม่ ไม่เศร้าโศก มีชัยโชคชูช่วย ด้วยกุศล เสียสละขยัน หมั่นอดทน เป็นยอดคน พึ่งตนนะ พ้นทุกข์จริง ปีใหม่ชีวิตใหม่ใจสุขสี ทุกนาทีมีแต่บุญอบอุ่นยิ่ง ยิ่งให้ไปยิ่งได้มา อย่าชังชิง ขอชายหญิง อย่าทิ้งธรรม จากจำเริญนะ